สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีในเช้านะครับของ วันที่ 1 สิงหาคมนะครับคุณแม่ วันนี้จะพามาชม แปลงหญ้าของผู้บุนะครับ นี่ พามาชมแปลงหญ้าครับ คุณพ่อคุณแม่ หลายๆท่านก็ น่าจะได้รับชมกันนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ในช่วงนั้น เป็นช่วงฤดูแล้ง ก็ หลังน้ำท่วมเนาะเราได้มาปลูกหญ้าแปลงนี้นะครับ ก็ดั้งเดิม ก็ค่อนข้างสวย นะครับ แต่น้ำท่วมหญ้าตายหมด เราก็เลยมาปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ก็ได้ประมาณเท่าหัวเขา วัวหลุดแต่คอกออกมากินนะครับ เป็นวัวข้างๆแปลงหญ้าเราเนี่ยแหละ ก็หลุดมาทั้งคอกนะครับ มากิน ไม่เหลือสักต้นเลยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะตายหมดนะครับ ทางเจ้าของเขาก็ เรียกว่ายังไงดี <laughs> หญ้าเราก็ไม่เหลือเลยเนาะ เจ้าของเขาก็ให้คะแนนมานะครับ 400 คะแนนนะครับ เราก็ได้ ไปซื้อลวดหนามนะครับ แล้วก็นำมาทำรั้วเนาะ นี่ ไปเดี๋ยวพามาชม รอบๆกัน อันนี้น้องควานมาตัด ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็วันนี้เกิด <laughs> อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับคุณ <laughs> มีดบาด นี่คุณพ่อควานกำลัง นำออกมา ตอนแรกก็ว่าจะตัดแล้วก็เอากลับบ้านครับ ทีนี้มีดบาดน้องควานก่อน <laughs> ก็เลยเอา ให้พ่อควานนะครับ มา <laughs> นำกลับบ้าน นะครับ <laughs> ใน ตรงนี้เลยนะครับคุณแม่โอ้โหโดนไป 3 เข็ม <laughs> เย็บสดพร้อมเลย เลือดไหลเป็นทางเลยนะครับคุณแม่ <laughs> หยดติ้งติ้งตึด้านหน้าไปถึงข้างในเลย <laughs> นี่ก็จะเป็นนาข้าวนะครับแปลงข้างๆเนาะ ก็หญ้าโดยรวมก็ประมาณ 2 เมตรกว่าๆเกือบๆ3 เมตรเลย นี่นะครับ สวัสดีคุณพ่อควานด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ถ้าว่าหญ้า มันบ่ล่มเนี่ยมันก็สิตัดง่ายอยู่นะครับ อันนี้หญ้ามันล่มนะครับ
หญ้ามันแก่แล้ว
หญ้ามันแก่แล้ววันนี้มันถึกฝน เดี๋ยวพอลองไปเทียบเบิ่ง เดี๋ยวลองให้พ่อควานเทียบดู นี่ครับ
พูดแล้ว
ปูน โอ้ ประมาณ 3 เมตรน่าจะมีนะพ่อ เกือบๆ 3 เมตรนะครับ 2 เมตรกว่าๆ ได้เนาะ ยาวๆ ก็น่าจะ 3 เมตรได้อยู่ แต่มันไม่ถึงครับ เพราะว่าหญ้ามันล้ม อ่ะ นี่นะครับ ก็จะเป็นหญ้าติดคันนาแบบนี้ ไป เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตัวที่อยู่บนรถกัน นี่นะครับ ก็เอาขึ้นรถแล้ว ถ้าว่าน้องควานใส่ไปเที่ยวเดียวก็น่าจะหมดอยู่นะครับ อันนี้พ่อควานน่าจะไม่หมดนะครับ ถ้าว่าพ่อควานเลี้ยง ก็ <laughs> ช่วงนี้น่าจะงดใช้งานฝั่งซ้ายก่อนนะครับคุณแม่ โดนเอ็นพอดีนะครับ โดนไอ้หลังนิ้วชี้นะครับ <laughs> อันนี้มือฝั่งขวาน้องขวัญ <laughs> เปื้อนเลือดเต็มเลย <laughs> นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ก็จะเป็นหญ้าเนาะ นี่ไปนะครับ ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ร่วมติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ ผู้บุนะครับ และก็แม่อ้อยกันมานะครับ เจอกันใหม่นะครับ คุณแม่คลิปหน้าเลยนะครับ